หนึ่งชีวิตของคนเรานั้นต้องพบกับเรื่องราวต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตมากมายเหลือเกิน หลายครั้งที่เรายังคงสามารถปรับตัวและดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างปกติ แต่บางครั้งเราเริ่มรู้สึกกลัวว่า ชีวิตเรา จะไม่เป็นไปอย่างราบรื่นเช่นทุกครั้งที่มีปัญหารุมเร้าเข้ามา เราเริ่มรู้สึกเต็มไปด้วยความวิตกกังวล และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากเราเองเคยล้มเหลวกับสิ่งที่เราเคยตั้งใจทำมา ด้วยความไม่มั่นใจในตัวเอง ทำให้เราเกิดความกลัวและไม่กล้าที่จะเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ จนลืมคิดไปว่า แล้วชีวิตเราจะดีขึ้นจากการทำแต่สิ่งเดิมๆได้อย่างไร เรายอมหรือที่จะใช้ชีวิตด้วยความวิตกกังวลนานับประการปีแล้วปีเล่า ความกังวลเหล่านั้นไม่เคยหมดไปจากชีวิตของเราสักที เราเคยถามตัวเองหรือไม่ว่า1 ปีที่เพิ่งผ่านไป กับอีก1 ปีที่กำลังดำเนินอยู่ ชีวิตของเราจะแตกต่างจากเดิมได้เช่นไร ตลอดปีที่ผ่านมาคุณมีความกังวลในชีวิตอะไรบ้าง คุณมีหนี้สินไหม คุณมีเงินพอใช้อย่างสบายทั้งเดือนไหม คุณเคยต้องขอหยิบยืมเงินจากเพื่อนหรือญาติพี่น้องบ้างหรือไม่ คุณเคยตกใจเวลามีคนมากดออดหน้าบ้านเพราะคุณคิดว่าเขาเป็นเจ้าหนี้มาทวงเงินคุณหรือไม่ คุณเคยกลุ้มใจเวลาลูกเปิดเทอมแล้วคุณไม่สามารถตระเตรียมเสื้อผ้าอุปกรณ์การเรียนหรือแม้แต่ค่าเทอมให้ลูกหรือไม่ คุณเคยอับอายที่ต้องเข้าโรงรับจำนำหรือไม่ คุณเคยมีปัญหากับการพาพ่อแม่ไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้วคุณไม่สามารถให้ท่านได้รับการรักษาที่ดีได้เพราะคุณไม่สามารถที่จะรับผิดชอบค่ารักษาของท่านหรือไม่ คุณเคยถูกทวงหนี้ทางโทรศัพท์หรือไม่ คุณเคยถูกทวงหนี้บัตรเครดิตหรือไม่ หรือคุณเคยมีประสบการณ์ที่เลวร้ายอื่นๆเข้ามาในชีวิตคุณแล้วเช่นกันในช่วงเวลาที่ผ่านมา ลองชัดเจนกับชีวิตด้วยการตั้งคำถามชีวิตตั้งแต่วันนี้ คำถามชีวิตเรามีคำตอบเสมอ และเราเป็นคนที่ตอบได้ดีและถูกต้องที่สุด เพื่อเวลาที่เหลืออยู่เป็นเวลาที่พิเศษที่สุดสำหรับเรา โอกาสแห่งความสำเร็จมาถึงคุณแล้ว บริษัท AIMSTAR NETWORK จำกัดก่อตั้งขึ้นเมื่อเดือนพฤศจิกายน 2548 มุ่งมั่นสร้างองค์กรแห่งความเป็นเลิศในธุรกิจเครือข่าย เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของนักธุรกิจ AIMSTAR และผู้บริโภค ให้ได้รับผลิตภัณฑ์และการบริการที่ดีที่สุด พร้อมที่จะเติบโตและก้าวไปสู่เป้าหมาย สู่ความสำเร็จและความสุขร่วมกัน และด้วยพลังแห่งความมุ่งมั่นและวิสัยทัศน์อันกว้างไกล ที่ทำให้บริษัท AIMSTAR NETWORK มีความเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งสามารถขึ้นสู่ top 3 ของอุตสาหกรรมเครือข่ายในระยะเวลาเพียง 5 ปี และยังมีการสร้างปรากฏการณ์มากมายให้แก่วงการธุรกิจเครือข่ายของประเทศไทย ด้วยสุดยอดความมั่นคงและเทคโนโลยีในระดับแถวหน้าของโลก มีอาคารสำนักงานใหญ่ขนาด 1.5 ไร่ บนทำเลธุรกิจถนนสุขุมวิทที่หรูหราที่สุดย่านทองหล่อ ปัจจุบันได้มีการก่อสร้างโรงงานขนาดใหญ่ บนเนื้อที่กว่า 33 ไร่ ซึ่งมีมูลค่ากว่า 500 ล้านบาท จำนวนสมาชิกใหม่กว่า 100,000 รหัสต่อเดือน ซึ่งเป็นสถิติที่สูงที่สุดที่มีมาในประเทศไทย มีผู้ที่ได้รับรายได้มากกว่า 100,000 บาทต่อเดือน ร่วม 1,000 รหัส มีผู้ที่ได้รับรายได้มากกว่า 500,000 บาทต่อเดือน 33 รหัส มีผู้ที่รับรายได้มากกว่า 1 ล้านบาทถึงกว่า 3 ล้านบาทต่อเดือน 10 รหัส ท่องเที่ยวต่างประเทศ 3-4 ครั้งต่อปี กุญแจสำคัญของความสำเร็จมากมายเหล่านี้เกิดขึ้นจากปัจจัยทั้ง 4 ที่บริษัทได้ทำการคิดค้นและผสมผสานมาเป็นอย่างดี 1. สินค้าที่มีคุณภาพสูงที่สุดเท่าที่เทคโนโลยีในปัจจุบันจะสามารถผลิตได้ ด้วยเจตนารมณ์ที่สร้างสรรค์สินค้าเพื่อการสร้างเครือข่ายผู้บริโภค บริษัทจึงผลิตสินค้าที่ดีที่สุดและครอบคลุมในหลากหลายกลุ่มผู้บริโภค โดยปัจจุบันมีสินค้ามากมายถึง 5 ประเภท ซึ่งทุกกลุ่มผลิตภัณฑ์ล้วนได้รับการออกแบบมาเป็นอย่างดี ภายใต้กระบวนการผลิตที่ทันสมัยมีมาตรฐานระดับสากล ทำให้สามารถครองใจผู้บริโภคได้อย่างรวดเร็ว รวมถึงการรับประกันคุณภาพและความพึงพอใจ 2. แผนธุรกิจ ด้วยศักยภาพของแผนธุรกิจ Star Matching ที่มีรูปแบบ Dual Linear หรือแผน2สายงานหลัก ที่สนับสนุนให้เกิดการสร้างเครือข่ายได้อย่างง่ายดายและเป็นธรรมชาติเหมาะกับค่าครองชีพของคนไทยและผู้คนทั่วโลกทำให้ธุรกิจ AIMSTAR เป็นเครือข่ายผู้บริโภคที่แท้จริง ทำให้ทุกคนสามารถทำงานร่วมกันและประสบความสำเร็จร่วมกันได้จริง 3. บริษัทได้มุ่งเน้นให้เกิดความมั่นคงและสะดวกสบายแก่นักธุรกิจและผู้บริโภคด้วยสาขาทั่วประเทศมากกว่า 30 สาขาและอีกหลายสาขาในต่างประเทศได้แก่ญี่ปุ่นสหรัฐอเมริกาอินเดีย และกำลังดำเนินการในประเทศจีนและรัสเซีย ด้วยนโยบายการสร้างธุรกิจเครือข่าย แบบ One Code One World หรือหนึ่งรหัสขยายธุรกิจได้ทั่วโลก โดยทุกรหัสสมาชิกสามารถตกทอดเป็นมรดกให้แก่ลูกหลานได้อีกด้วย 4. วัฒนธรรมองค์กรแห่งการเรียนรู้ ด้วยระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมาบริษัทมุ่งเน้นที่จะสร้างวัฒนธรรมองค์กรแห่งการเรียนรู้เพื่อสร้างความแข็งแกร่งและมั่นคงเติบโตอย่างต่อเนื่องกับทุกๆคอร์สการเรียนรู้ โดยเฉพาะคอร์ส The Winner ที่มีผู้ร่วมมากกว่า 35,000 คน ปัจจุบันวัฒนธรรมองค์กรแห่งการเรียนรู้นี้ ได้ถูกพิสูจน์แล้วว่าได้ผลจริง สำเร็จจริง ยืนยันได้ด้วยความสำเร็จจากผู้ที่ได้รับรายได้มากกว่า 100,000 บาทร่วม 1,000 รหัส สามารถสะท้อนให้เห็นได้ว่า AIMSTAR คือธุรกิจเครือข่ายที่ทุกคนสามารถทำได้จริง โอกาสแห่งความสำเร็จเหล่านี้มาถึงคุณแล้ว พร้อมแล้วหรือยังที่จะก้าวไปกับเรา และในวันนี้ ICDS Group Freedom Group และ Century Group เป็นหนึ่งในบริษัท AIMSTAR ก่อตั้งขึ้นด้วยกลุ่มคนที่มีประสบการณ์ในธุรกิจเครือข่ายด้วยระบบเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพที่ช่วยให้ผู้คนประสบความสำเร็จได้จริงและชัดเจน การทำงานที่เป็นระบบมีขั้นตอนและง่ายต่อการปฏิบัติจริง การจัดอบรมที่มีประสิทธิภาพด้วยผู้นำและวิทยากรหลากหลาย ยึดหลักในการดำเนินธุรกิจอย่างถูกต้อง ภายใต้กฎระเบียบจรรยาบรรณของบริษัทและยึดหลักคุณธรรมเพื่อทำธุรกิจเครือข่ายเป็นสังคมที่น่าอยู่ เราพร้อมที่จะดำเนินธุรกิจอย่างมืออาชีพ